สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาอยู่ สวนผักเอี้ยครับเอี้ยนางปะนางครับ ขยันคักบ่พี่น้องพุ่นล่ะบ่อยู่บ่เศร้า โอ้ยอันนี้เสียยังอีกครับเอี้ยนี่
ปลูกผักบุ้งอีก
โอ้สิปลูกผักบุ้งเอี้ยอันโอ้ ปลูกอยู่ตลอด
ปลูกไว้ตลอด
มีผักอีหยังแน่ล่ะมันมางามไหมครับพุ่นล่ะ
แล้วเบิ่งเอามะเขือเทศก็มี
ใช่ครับพาพี่น้องครับไปเบิ่งได้ปะมาดกให้จ้ะ ป๊าด
ไปเก็บมาขึ้น
นี่ล่ะผมเห็นมะเขือเทศแล้วก็ผมสิแวะเข้ามานี่ครับ
เก็บคู่หนึ่ง
อันนี้มาลักขึ้นมาเอานี่
มาเก็บไปให้กระต่าย
มาเก็บไปให้กระต่าย
<laughs> อันนี้มันมันเหลืออันบ่ครับนี่
ตัวนี้เพิ่นสิทิม
มันเหลือแล้วเอออ๋อไปกระต่าย
เพิ่นสิปลูกไหม
โอ้บ่มีแนวถิ่มจักอัน
อืม
เออกันซุ่มเป็นนี่ก็
ไปให้กระต่าย
ให้กระต่ายนะครับเนาะ แต่ใบจังซี่มันก็กินได้เนาะเนาะ
อืม
คนก็กินได้คือเก่าเลยนี่ครับนี่
อืม
นี่ครับงามให้
นั่นละมันจังปลูกสาร
ปลอดสารพิษแท้
อืม
อ้าบักทั่วกับพ่อบักทั่วพี่น้องมือ พูดแล้วครับ พ่อได้ตำอยู่ครับ นั่นครับบักเขือเทศ โพดแล้วพี่น้อง
พอขึ้นทรายก็งามผมอยู่ใน
โอ
มะเขือเทศพันธุ์เยอรมันเด้นี่ <laughs> มะเขือเทศพันธุ์เยอรมัน
้ย ฮะ พันเยอรมันเบิ่งเบิ่งหน่วยครับพี่น้อง
เออ ไม่เละไม่เน่า
บ่เละบ่เน่ามันบ่
เออ
โอ
เนาะ
แกน
้แกนขอรอคือเก่า
ได้มาใส่ละพันเยอรมันเยอรมัน
เก็บมาขึ้นนี่คู่หนึ่งมาขึ้นเก็บหน่วยซุปมันไปขาย
ปา ด
ฮะ
เก็บคู่
ได้มาใส่ละพัน
เก็บคู่หนึ่ง
เก็บออกคู่หนึ่งมาขึ้น
เยอรมัน
ปา
ฮะไปนะ
ด
ฮะ
ได้มาใส่ละพันเยอรมัน
หอยพันธุ์พระเทพเนาะพระเทพทรงพระเทพ้ซื้อพันธุ์มาจากประเทศเยอรมัน
โอ โอ้พันพระราชทานเลยเพิ่นน่ะ
พันธุ์พระราชทาน
ครับใส่ใส่หน่วยหน่วยสุกบ่ครับ
หน่วย
โอ้นี่ครับงามบ่พี่น้อง
ตัวนี้มันเทิม
มันเหิมแล้ว แต่ว่าหน่วยเห็นจังซี่เห็นจังซี่นี่
หน่วยสูงมันสีแดง
เห็นจังซี่ก็สุกเลยเด้ครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็น มันเป็นแกนบ่เละบ่หยังบ่ครับ
เก็บได้เฮิง
เออได้โดนว่าเถอะ
เก็บเข้าตู้เย็นได้
ครับพุ่นล่ะครับ
พระราชทาน
ปาดที่สุด เพิ่นซื้อขายกันกิโลละละหลายปานใดครับเนี่ย คือป้า
โลละเก้าบาท
โอ้เดี๋ยวนี้
กิโลละยี่สิบบาทครับ แต่ว่าราคานี่ก็บ่คงที่ดอกนะครับมะเขือเทศเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงครับ
มะเขือเทศไหม
มะเขือเทศมันหลายช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ถือ ตอนนี้น้องตลาดถือแห้ง
ถือแห้งบ่ครับ
อืม สิบบาทแล้วนะ
โอ้ พอแล้วครับอันนี้ขนาดปลูกน้อยๆเลยครับพี่น้องปลูกซ้ำนี่เลย นี่ครับยังเก็บมือว่านนี่เก็บได้คู่หนึ่งคู่ถังหนึ่งครับพี่น้อง มาโปวดหน่อยแต่
อันจะนะทางเดียวเก็บได้เท่า
กระต่ายม่วนนี่มันก็บุญมีเด้เรามีคนปลูกผักบุ้งไว้
โอ้
พี่เวิร์ด
พูดนะครับดกคักดกเนี่ยพี่น้อง
โหระพากะเพราโหระพา
เบิ่งเอาครับ พูดนะ ดกคักอีหลี
บางทีเราบางมันมีพันงามไว้แห้ง
โอ้อันนี้ได้
ไร่นาสวนผสม
โอ้อันนี้บ่ทันได้โดนเลยครับม่วงหิมพานต์งามแฮง งามขึ้นไวครับ
งาม
อันนี้ก็โละแล้วบ่ครับคือเด็ดเอาจังซั่น
โลละ
โอ้โละแล้วมันมันเป็นจังไดมันบ่งามบ่มันจังได
ที่ว่าทายเบิ่งบักเขือเทศป้องคุณพูนดูว่า
อ๋อ
พักถึงชาย
โอ้ยอันนี้หน่วยใหญ่นะครับนี่มัน
ตัวนี้พันธุ์ใหญ่
ตัวนี้พันธุ์ใหญ่คนละพันธุ์กันบ่ครับ
พันธุ์ตลาดบ้านเฮาตัวนี้พันธุ์ตลาดบ้านเฮา
โอ้อันนี้พันธุ์ตลาดบ้านเฮาธรรมดา โอ้นี่ครับนี่ครับ
ธรรมดาบ้านเฮา
พันธุ์ตลาดบ้านเฮาพะนะ
ผมก็เขาอีตูก็มีพัก
อืม โอ้อันนี้
ไอ้บักพริก
เอาคือบ่เก็บเอานี่ซุ่มนี่
มันบ่ทันสุกเก็บแล้วเมื่อคืนนี่
อันนั้นถูก แต่ว่าต้นมันก็เป็นจังซี่มันก็เป็นที่เหี่ยวลงสิ
นี่ล่ะมัน
อืม
มันหล่มมันหนักหน่วยเนาะ
โอ้มันหนักหน่วยมันล้มมันก็เลยสิตายตัวนี้ ครับ อันนี้มันหยังนี่ป้าพี่น้องครับ
ตัวนี้ตั้งทราย
มาเบิ่งครับต่างชาย เบิ่งใบครับเบิ่งการจับใบจับการนี่พี่น้องครับเบิ่งได้เยอะ
เดี๋ยวไปใส่
มันคือโพดคือโพดครับ เออ พูดนะครับเบิ่ง ครับเนี่ยมาเบิ่งมาโชว์เบิ่งครับโอ้ยเบิ่งเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเบิ่งกับมือเพิ่นด้วยครับ ครับต้นเพิ่นละครับเพิ่นละ
ต้นเดียว
ใหญ่คัก นี่ครับ ใหญ่คักสมบูรณ์ครับอันนี้บำรุงรักษาวิธีใดครับเนี่ยเอาเนี่ยเอาปุ๋ยยังใส่
จักสิว่าเอาปุ๋ยหยังใส่
อันนี้น้ำยาอีหยังกันนะ
อัน
เออ
ยาไอ้เก่งเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นนี่ล่ะปุ๋ยน้ำ
โอ้ ปุ๋ยน้ำบ่ครับนี่
ปุ๋ยน้ำเพิ่นเฮ็ดเอา
ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำเฮานี่
ปุ๋ยน้ำ
ธรรมชาติมันบ่อินทรีย์
ธรรมชาติ
โอ้
บ่บ่เคยได้ใส่เคมีจักเทื่อ
บ่ได้ใส่เคมีเนาะครับมันใส่เคมีก็บ่ถือกันแล้วครับผักนี่ครับ
เอาอยู่บ่สิโลกให้
เอายุ่นแล้วกันเอาให้ครับ ของฟรีบ่เอาตะข้อโตซั่นเด้อผม <laughs> ของฟรีบ่เอาตะข้อโตกับหำโป่ง
เดี๋ยว
<laughs> มันปัวยาก
ยังว่าอัน
รกครับ
หมามันยำ
งามครับคุณ
ไก่มันเคลียจังว่ามันมันล้มมันปากออก
คุณล่ะครับ บ่บ่เอาหลายเด้อครับ งามครับพี่น้อง โพดแล้ว อันนั้นเป็นสวนหยังนั่นสวนดินที่หยังนั่น
ถั่วดิน
ถั่วดินก็มี
ผักบุ้งก็มีข้างหลัง
ผักบุ้งก็มี บ่เอาหลายดอกเยอะเอาซ้ำนี้ครับพอแล้วครับครับถือไว้อันก่อนเอามานี่มาครับ
บ่อะไรให้ อ่ะ
อันนี้ครับ เอาไว้นี่ก่อนนำกันจังเดียวมาเบิ่งบักถั่วดินครับอันนี้ ถั่วลิสงนี่ครับว่าปลูกได้งามเลยครับอันนี้ผักบุ้งครับป๊าด พูดแล้วครับ มีแต่แนวงามพี่น้องเอ้ย เป็นแต่สะอวนให้แล้วปลูกไหมครับ ผักบุ้งเฮาใช้เวลาบ่โดนบ่แม่นสิครับปลูก สิบกว่ามื้อก็ได้เก็บแล้ว
เก็บสิบกว่ามื้อได้ขาย
อันนี้ก็ได้สิบกว่ามื้อแล้วนะซุมนี้เนาะครับขายขายกับกำละ
จ้า
สิบกำละห้าก็มีบ่
ขายเป็นโลอันห้าโลโลสองห้าโลร้อยซาว
เป็นโลบ่ครับ ห้ากิโลร้อยซาวโอ้แสดงว่าโลละยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบกว่า
เออ ครับครับครับ ห้าสี่ยี่สิบโอ้
มี มีหมดทุกอย่าง
ครับ
ต้นนั้นก็ผักบุ้ง
ใส่อันนั้นก็ผักบุ้งป้าดน้ำผักบุ้งบ่แม่นหน่อยเด้อครับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับ ป้า
โหระพา
ด
กะเพรา
พุ่นล่ะ
มะเขือเทศ
ใส่ครับ
จักอีหยังมาลุบนี่นี่มันสิเป็นร่องไผร่องมัน
ผสมผสานกันไปเลยว่าครับเป็นร่องไผ่ร่องมันอยู่ครับ
ถ้าทายจังซี่มันสิเป็นร่องเออ
เออมะเขือเทศหัวละพาก็มี
ผักดินก็มี
ป้าด อันนี้ถั่วลิสงถั่วดินครับพี่น้องนี่ ว่าอยู่สวนเดียวกันมัดมีมัดถั่วแนวครับพี่น้อง
มีหมดสะระแหน่ ผักสะระแหน่ยังขาดแต่
แต่ว่าอ่อนซ่อนมะเขือเทศครับพี่น้อง
ยังขาดแต่หอมหอมอัน
งามครับ อันนี้ถั่วฝักยาว
หอมเปรย์
โอ้ปวดแล้วปวดแล้วแล้วปลูกสวนแนวอีหลี
บุ้งก็งามบ่ทันบ่ทันพอเดือนเลยนะนี่บ่ทันพอเดือนเดะนี่งามไวแฮง
ยาย ฮะ บ่ทันได้พอเดือนบ่
อืมงามไวแฮงมะเขือ้เทศ
โอ แต่ว่าแนวใส่ปุ๋ยเฮาก็มีแต่เอาเอาเอาขี้ไก่แม่นบ่ครับใส่
ขี้ไก่ขี้หมู
ขี้ไก่ขี้หมูขี้มีขี้งัวขี้ควายก็ใส่ลงไปแต่ว่าเคมีบ่ต้องบ่ครับเออบ่ต้องการเลยเคมีครับ เอาธรรมชาติมาชาติล้วนๆแต่ว่าน้ำเฮาก็คือน้ำใดแม่นบ่ครับนี่ครับ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลน้ำใดเฮาเนี่ยครับน้ำปั่นของเฮา คือว่าน้ำสะดวกสบายมันก็ก็งามเนาะครับผักเนาะ ขอแต่ว่าให้พ่อน้ำพ่อใน อันนี้จักมื้อแล้วเอ้นี่นี่ผักบุ้งมาเบิ่งดู
บ่มันสิติดแล้วบ่ ติดแล้วล่ะ
เออก็สิได้เก็บแล้วครับนี่ ครับสิบกันว่าสิบมื้อนี่ครับ งามครับ
ติดซุมื้อนี่ล่ะ
ตัวดินนี่เลยจักมื้อแล้วนี่
ผู้ดินน่ะสองเดือนแล้วล่ะ
สองเดือนปกติธรรมดามันมันจักเดือนจังได๋
สามเดือนแล้วสามเดือนจะได้เก็บเลย
สามเดือนได้เก็บนะครับเนาะ ถั่วดินถั่วลิสงนี่ครับ นั่นครับ สามเดือน ปัญหามันคือว่ามันสิแก่หรือมันสิอ่อนถ้ามันสิเว้าหรือสิหยังมันเกิดจากหยังครับ
อันนี้บ่
ครับถั่วดิน
น้ำบ่พอ
โอ้มันมันเกิดจากน้ำน้ำบ่พอถ้าน้ำถ้าน้ำบ่พอคือ
ถ้าถ้ามัน ถ้าน้ำบ่พอแสดงว่ามันบ่ตรงนะ
เอ่อถ้าน้ำบ่พอก็คือจะว่าแสดงว่าในมันสิบ่ตรงบ่แกนบ่ เอ่อบ่แก่ก็ว่าได้ครับ
บ่ตรง
มันสิเป็นบ่เว้าครับ
ต้องให้พอน้ำ
ถ้าพอน้ำพอในคือเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาจะเอิ้นครับพี่น้อง นี่ครับถั่วดินถั่วลิสง อันนี้สองเดือนปกติธรรมดาก็สามเดือนเก็บครับ เลยกว่านั้นก็บ่เป็นหยังยังดีครับ
สามเดือนกว่าๆ
เออสามเดือนกว่า
หัวนี้ โละหัวนี้โละ
ธรรมดาก็เป็นสวนปาล์มได้ครับเนี่ยมองเอ่อเพิ่นปลูกปาล์มไว้ครับ
ปลูกน้ำรองมัน
นี่นี่ผมลองไปเลยอันนี้ลงไปว่ามันมันสำปะหลังครับพี่น้อง มันสำปะหลังผู้ใดมีมันสำปะหลังช่วงนี้รวยครับพี่น้อง มันสดมันหัวโลเท่าไหร่ครับ
สองบาทกว่า
เอ่อสองบาทกว่าเกือบสามบาทครับพี่น้อง ปีนี้ครับ พูดแล้วครับ อันนี้เป็นสวนปาล์มด้วยครับปกติธรรมดาปลูกเพิ่นปลูกปาล์มแล้วอันนี้ปลูก ปาล์มกันยังหน่อยก็เลยปลูกมันแซม แน่ปลูกพวกผักพวก นี่แหละครับที่เห็นมานี่ครับ เป็นผักบุ้งแต่ว่าอ่อนซ่อนผักบุ้งกับมะเขือเทศมะเขือเขือเขานี่ครับมะเขือเรียนนี่ครับ อ่อนซ่อนครับงามครับ โพดแล้วกันยังวะ โอ้ย
เอาไปใส่ถุงอยู่เฮือน
นี่ครับ ครับเอา นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวตัวนี้บ่ได้ล้าง
ผมอ่อนซ่อนนี่กันครับพุ่นแล้วโอ้ยเงาไงกกไงครับครับ
นี่
ครับ
เนี่ยถ้ามีกระถางนี่จะไปเก็บใบมันออกจากเอาเหงามันปลูกอะ กินเบิดปี
นี่คือเก่าเพราะว่าหากมันยังยั่งครับนี่หากอันขึ้นชายครับ
เออ เออหากันเนี่ย
ขึ้นชาย
นั่นเด็ก นั่นเด็กพอเอามาปลูกไว้
นี่ครับถ้าแม่นถ้าแม่นเฮาปลูกปลูกกินเนาะครับแล้วเฮาเด็ดเอาจังซี่ครับพี่น้องกินได้อยู่หมดปีครับผักบุ้ง
ทางโน้นน่ะ
บ่บ่บ่ลกแต่ว่าต้องรดน้ำไปเรื่อยๆครับ
นี่เด็กน่ะตอนนี้มีแต่ข่อยเอาตอนมาปลูกเด้
กินได้อยู่หมดปีครับผักบุ้ง บ่แม่นว่าเฮาเฮาสิปลูกเทื่อเดียวเก็บเทื่อเดียวไว้แล้วก็อันนี้ปลูกขายเขาก็ลกเอาลกเอาแต่คันปลูกกินเฮ็ดแบบนี้ครับนี่เด็ดเอาเด็ดเอาก็ปงมาเรื่อยๆเฮาก็รดน้ำไปนำเรื่อยๆครับ ครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับบักเขือเทศบักเขือเขี้ยโพดแล้วพี่น้อง มาโพดมาโพดแท้เบิ่งเอาเนี่ย เขือเทศพันธุ์เยอรมันเลยครับนี่ บ่เละ งามหลาย สะอ่อนแห้ง ครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ